เราจะไปติดตามรายงานพิเศษกันนะคะ เพราะว่าในส่วนของระดับน้ำตลอดถนนลาดปลาเค้านั้นนะคะ ต่อเนื่องไปถึงรามอินทราณขณะนี้ค่ะ บางจุดก็บอกว่าสถานการณ์น้ำเริ่มที่จะทรงตัวแล้วนะคะ แต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมขัง และแถมยังส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ ขณะที่ความช่วยเหลือก็ยังคงมีเข้ามาในพื้นที่นะคะ และเป็นพระมหากรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะ ที่ทรงห่วงใยประชาชนในเขตลาดปลาเค้าและก็รามอินทราค่ะ ทรงดำริให้มูลนิธิ Miracle of Life นะคะ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน ติดตามได้จากรายงานพิเศษนี้กันค่ะ
ทีมข่าวติดตามคณะของมูลนิธิ Miracle of Life เข้าไปในพื้นที่ประสบภัยย่านลาดปลาเค้าและรามอินทราเดินทางเข้าแยกลาดปลาเค้ามุ่งเข้ารามอินทรากิโลเมตรที่ 2 ตลอดเส้นทางมีน้ำท่วมเต็มพื้นที่ค่ะ บริเวณผิวจราจรระดับน้ำอยู่ที่ 30-60 เซนติเมตร ท่วมหนักที่สุดบริเวณวัดลาดปลาเค้าต่อเนื่องถึงหมู่บ้านอาริยาใกล้กับคลองบางบัวที่น้ำยังเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ ถ้าสำรวจลึกเข้าไปในชุมชนตามซอยลาดปลาเค้าต่างๆระดับน้ำยังสูงตั้งแต่ระดับเอวบางจุดถึงระดับอกแต่บางหมู่บ้านเช่นที่เสนาวิลล่ายังสามารถป้องกันน้ำเข้าท่วมชั้นในได้ค่ะ ขณะที่ตลอดเส้นทางจะยังเห็นตลาดสดร้านขายอาหารเปิดขายบางส่วนทำให้คนในพื้นที่ยังพอออกมาซื้อหาได้ค่ะ เดินทางต่อไปจะเป็นจุดรวมพลของบรรดาอาสาสมัครกู้ภัยและจุดรับสิ่งของบริจาคบริเวณสถานีบริการน้ำมันบางจากตรงข้ามหมู่บ้านปั้นทอง 3 ค่ะ วันนี้ประชาชนจากหลายชุมชนมารอรับถุงยังชีพพระราชทานชุดยารักษาโรคเครื่องกรองน้ำขนาดเล็กพร้อมทั้งอาหารจากโรงครัวพระราชทานตามโครงการของมูลนิธิ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะ
นะคะก็เป็นการช่วยเหลือสำหรับคนที่ยังติดอยู่ในตามบ้านเรือนแล้วก็ไม่ยอมออกไปศูนย์อพยพซึ่งมีจำนวนเฉพาะเขตนี้ก็หลายแสนคนนะคะ เฉพาะเขตบางเขนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็หลายแสนคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พระราชทานความช่วยเหลือมาก็คือพวกคนเจ็บคนป่วยซึ่งมีทุกวันต้องไปรับคนเจ็บคนป่วยออกมาและขณะนี้กำลังขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลที่จะมาตั้งหน่วยแพทย์ที่นี่นะคะ การตั้งอย่างนี้ก็จะตั้งถาวร คือถ้าตั้งแล้วมาแจกแล้วไปปัญหาก็ยังอยู่นี่ก็พระราชทานแนวทางการทำงานว่า ให้มาตั้งเป็นโรงครัวแล้วก็เป็นสำนักงานถาวรของโครงการหนึ่งใจช่วยภัยพิบัติเลย
เมื่อเดินทางต่อเข้าถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 2 ตั้งแต่จุดนี้มีน้ำท่วมสูงเช่นกันค่ะแต่จากการพูดคุยกับชาวบ้านหลายคนบอกตรงกันว่าตอนนี้ระดับน้ำเริ่มทรงตัวบางจุดอาจเพิ่มแต่อยู่ที่ระดับ 2-3 เซนติเมตรต่อวันเท่านั้นแต่สภาพน้ำเน่าเหม็นและขยะที่จัดเก็บไม่ทันกำลังเป็นปัญหาใหญ่ไม่แตกต่างจากเขตชุมชนในพื้นที่อื่นๆเช่นในซอยรามอินทรา 39 ที่น้ำท่วมสูงระดับอกและเป็นน้ำที่ท่วมขังมาจากตลาดอเงินและวัชรพลแต่หลายคนก็ยังคงเลือกที่จะปักหลักอยู่ชั้น 2 ของบ้านค่ะ ถ้าเรานั่งเรือเข้ามาในซอยรามอินทรา 39 นะคะ ลึกเข้ามาก็จะเป็นหมู่บ้านเคหะของกทมค่ะ ซึ่งที่นี่ระดับน้ำอาจจะลึกกว่าถนนนะคะ แต่ว่าอุปสรรคใหญ่ของชาวบ้านที่นี่คือยังไม่มีแพที่จะใช้ในการเดินทางออกไปข้างนอกได้ค่ะ ชุมชนอาคารสงเคราะห์ข้าราชการและลูกจ้างประจำกรุงเทพมหานคร อยู่ลึกเข้าไปในซอยรามอินทรา 39 มีครอบครัวเจ้าหน้าที่เขตที่ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่จตุจักรและสายไหม อยู่รวมกันกว่า 240 ครัวเรือน ส่วนตัวอาคารห้องพักน้ำยังไม่ท่วมถึงค่ะ
เมื่อเช้าผมลงมาเดินนี่ก็เริ่มส่งกลิ่นแล้วครับ เริ่มมีกลิ่นแต่น้ำช่วง3 วันมาเนี้ย ก็ทรงตัวคือเบื้องต้นก็เนี่ยครับ ที่เคหะเนี้ยของกทมจะไม่มีแพไม่มีเรือคือยังขาดอยู่ครับ ขาดแต่นี่รอจากทางการมาช่วยคือเรือทหารเขาจะวิ่งเป็นเวลาครับ6 โมงเขาก็จะหยุด ทีนี้เราเลิกจากทำงานอย่างเขตจตุจักรอย่างเงี้ยครับมาถึงมาลงรถเนี่ยก็เข้าบ้านไม่ได้ต้องเดินน้ำเนี่ยครับลึกมาก ถ้าทรง ครับถ้าน้ำยังทรงตัวอย่างนี้ก็ พออยู่ได้ทางบนๆนะครับ อย่างนี้ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี้คิดว่าสูงแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นนะครับ
นอกจากชุมชนนี้แล้วในเขตพื้นที่ลาดปลาเค้าและรามอินทรายังคงมีอีกหลายชุมชนที่ความช่วยเหลืออย่างเข้าไม่ถึง เนื่องจากปัจจุบันความเดือดร้อนได้กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง และพื้นที่ดังกล่าวอาจต้องเผชิญกับน้ำท่วมต่อไปอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 1 เดือนค่ะ อรรถพร วณีสุวรรณถ่ายภาพ นฤมลสาลี TNN 24 รายงาน
ค่ะจากการดำเนินการที่เข้าไปช่วยเหลือของมูลนิธิ Miracle of Life นะคะที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ลาดปลาเค้าแล้วก็รวมถึงรามอินทราก็คงจะแบ่งเบาเรื่องของความเดือดร้อนประชาชนไปได้มากทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทุกหน่วยงานนะคะก็พยายามที่จะส่งความช่วยเหลือไปถึงประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะที่ได้รับปัญหาหรือว่าผลกระทบจากเรื่องของอุทกภัยในครั้งนี้นะคะ